หน้าพ่อค้านี่บ่เหมาะแก่การส่งพวกน้ำหวานสิผมว่า น่าจะไปส่งเรา
ว่า ส่งเราไว้ไว้
ส่งเราเพราะฉะนั้นมันก็ไปขายยาดองเหมาะกว่า
อู้หนาวะปาน
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ และวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปคาเฟ่ลับแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งตั้งอยู่บ้านเหล่าดอนย่านาง ตำบลเหล่าเสือโคก อำเภอเหล่าเสือโคก ระยะทางจะห่างจากตัวเมือง ยี่สิบ กิโลเมตร และห่างจากถนนใหญ่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรครับ ซึ่งคาเฟ่แห่งนี้จะมี signature นั่นก็คือพิซซ่าเตาดินนั่นเองครับ และจะมีพิซซ่าหน้าต่างๆตามฤดูกาลครับ เช่น พิซซ่าหน้าไข่มดแดง ซึ่งทางร้านได้นำไข่มดแดงมาประยุกต์เป็นส่วนหนึ่งของหน้าพิซซ่าครับ ส่วนเครื่องดื่มต่างๆมีครบทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟหรือเครื่องดื่มต่างๆ ทางร้านมีให้บริการครับ ส่วนตัวผมเองที่ชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ นั่นก็คืออัญชันน้ำมะนาวครับ ต้องลองครับเมนูนี้ห้ามพลาดเลย
เขา ยำไก่มาซิมหนึ่งครับ กำลังหาหน่อยคนหนึ่ง เพิ่นสั่งหยังไป
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ตำป่า
อืม อาจจะมาซิมหนึ่งนะครับตัวเจ็บปากเลยนี่ คือจะ เราจะกินได้วะ รสจัดดีครับ
มีส้มตำ
อีกคำหนึ่ง
จองกัน ไปบอกพอมาทำคน
มันออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะทำตาบอกน้ำมันมันดีเป็นไงครับยังอยู่ที่บอกไง
เครียด
ไปไปยังงงสิ อ่านไปยังงง
เดี๋ยวสี่โมงตอนห้าโมงแรก
ว่ามีแอลกอฮอล์อยู่หรอ
มีครับ
มีบ่
มี
ล้างแผลนะ
บอครับ
ย่างมาแต่สองปีเลย
พวกยังแอลกอฮอล์
สั่งนี่นะ
เบียร์สร้างลิโออืม
สั่งซิงนี่นะแม่
ราคาก่อนเลย บนใหญ่หน่อย
แม่นะ
มันคล้ายขวดละแปดสิบบ่ขาย
โอ้ย
นี่ก็จับ เส้นเลยปู
พอเรารอรถไปคันนึงแล้ว
กูเบิ่งอยู่ครับ ไปกินอยู่เขาไปจับในไปนึง
ออกมาได้ยังโง่ ไอ้สิ ออกมามันตอบมา
อย่างเงี้ย
น่าอย่างนี้เลย
แม่แม่ครับ
นี่ครับ ตั้งเลย
แต่ไม่กวนแม่ ฮะ
เอาไปจำหนึ่ง
เขาก็จำได้
ไปส่งไปกวนบ่
นี่เป็นเครื่องยัง นั่นเป็นเครื่องยัง
เครื่องไง
เขาจับ
อ๋อมันจะรวม
รวมเออ รวมจับจับอันนี้
น่าจะตำสี
เอาเอาเอา กินด้วยมือ
กินบ่
เอามาเอาไป
เอา
เอา
เครื่องปรุงเครื่องปรุง
ที่กิน ที่ปรุงไม่ได้กับ เอาก็ต้องมา
แซ่บด้วย
ตอนมาเลยขึ้นหอขึ้นหอตอนรู้สึกง่ายเลย ที่คนโทรลูก
กลับชั่วโมง เด็ก
ก่อนแล้วก่อนนี้
ต้องมาต้องมาก่อนก่อนเนี่ย
กินยาวเลยวะ กินก่อนเลย
มันเอา โดยทางปิงไปแนวทางไว้นะ
เอาถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยสี
เออไอ้กุญแจเงินมีอยู่
ไปครับ
กุญแจเปิด
เราเสือโกกครับ ตำบลเราเสือโกกนะครับบ้านเราดอนยะนางครับ
เราดอนยะนาง ห่างจาก ถนนใหญ่
ถนนใหญ่ ห้ากิโลครับ
หาโลเลยบ่หากิโลใช่ไหมครับ ร้านเปิดทุก
ทุกหยุดทุกวันพุธครับ
ทุกวันพุธนะครับใครอยากมากก็มาใครบ่อยากมากก็มา
ก็มา
ก็แหละ
มามาเลยครับมา <laughs> อยากให้มา
เฮ้ยเห็นต้นวาสนานี่ออกดอกนี่วาสนาดีเห็นบ่ช่วงนี้
บอพันใด
นะครับเดี๋ยวฝากติดตามครับผม